HappySompong วันนี้พามาดูงานติดตั้ง J-Bolt นะครับ ว่าทีมงานของเราติดตั้ง J-Bolt กันยังไงครับ ไปรับชมกันครับ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ครับคือตัว J-Bolt นะครับ ตัว J-Bolt ก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือจะเป็นตัว J นะครับ เป็นเหล็กตัว J ตัวนี้ครับ ที่เป็นเงินเงินนี่นะครับ เป็นเรามาดัดเป็นตัว J ส่วนตัวหัวนี่ครับจะเป็นเกลียวครับ เกลียวก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โกดัง บางโกดังก็จะใช้ 4J บางโกดังใช้ 6J โกดังบางโกดังเสาใหญ่ก็จะใช้ 8J ครับ อันนี้อยู่ที่ทางวิศวะออกแบบนะครับ ว่าโกดังหลังนั้นๆ จะใช้กี่ J ครับ แต่อย่างเช่นโกดังหลังนี้ครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 15 เมตรนะครับ จากซ้ายมาขวาครับ 15 เมตร ลึก 20 เมตรครับ และก็โกดังหลังนี้ครับ เสาครับรองรับเครนด้วยนะครับ จึงต้องใช้ J-Bolt ที่มีขนาดใหญ่ครับ เสาจึงมีขนาดใหญ่ตามด้วยครับ แล้ววันนี้ครับทีมงานของแฮปปี้เราครับ ได้ทำการติดตัว J-Bolt ครับเข้ากับตัวตอม่อครับ หน้าที่ของตัว J-Bolt ครับหลักๆเลยก็คือครับ จะเป็นการยึดเชื่อมติดตัวตอม่อนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนด้านบนครับก็จะมีเสาครับลงมาเสียบเข้ากับตัว J-Bolt ครับ ส่วนที่เป็นเพจสีแดงๆนี่ก็คือเพจเซตระดับนะครับ เมื่อเราเซตระดับเสร็จแล้วครับ เราก็จะนำเพจตัวสีแดงนี้ออกครับ พอเราทำการติดตั้ง J-Bolt เสร็จเรียบร้อยทุกจุดแล้วนะครับ เราก็จะทำการเข้าแบบครับ ด้วยการตัดไม้อัดครับ มาตีกรอบนะครับ เป็นแบบครับ แบบรอบตัว J-Bolt ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเทคอนกรีตลงไปครับ ส่วนด้านตรงนี้นะครับ เราจะไม่ได้เทเต็มตรงนี้นะครับ เราจะเทแค่เสมอคานครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ไว้ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเอาไว้ปรับระดับของตัวเสาเหล็ก wide flange ของเราอีกทีหนึ่งครับ พอนำเพจสีแดงออกเสร็จแล้ว เราก็จะทำการเอาเสา wide flange ครับ ที่เราได้ทำการเตรียมเชื่อมมาจากโรงงานแล้วนะครับ เชื่อมเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วครับนำมาเสียบกับตัว J-Bolt ที่เราติดตั้งและเซตระดับไว้ครับ และนี่ก็คืองานเบื้องต้นของการติดตั้ง J-Bolt หน้างานนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันที่เข้าแบบเทปูนครับ เรามารับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านใดสนใจสร้างโกดังโรงงานครับ ติดต่อสมพงษ์ได้เลยนะครับ